สำหรับ EP 5 นะครับ พูดถึงภาพยนตร์เรื่อง Dead Birds เป็นภาพยนตร์แนวอเมริกันเวสเทิร์นปี 2004 ผู้กำกับอเล็กซ์ เทนเนอร์ นำแสดงโดยเฮนรี่ โทมัส นิกกี้ เอคอก อิสยาร์ด เวชชิงตัน แพทริก ฟูกิต และไมเคิล แชลนอน วันที่ออกฉายวันที่ 13 กรกฎาคม ปี 2004 นะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้กล่าวถึงกลุ่มโจรที่ไปปล้นธนาคาร และแอบมาอยู่ในบ้านร้างกลางทุ่งข้าวโพด เพื่อที่จะหลบหนีการจับกุมจากเจ้าหน้าที่ของรัฐ แต่แล้วกลับต้องมาเผชิญหน้ากับกองกำลังที่เหนือธรรมชาติที่อยู่บ้านหลังนี้ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ ในช่วงสงครามกลางเมืองของอเมริกา วิลเลียมซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มโจร และมีสมาชิกในกลุ่มคือแซม น้องชายของเขา ไคลท์ โจเซฟ ทอดและแอนนาเบล แฟนสาวของวิลเลียม พวกเขาทั้ง 6 คนทำการปล้นธนาคารแห่งหนึ่งในเมืองเล็กๆ ในธนาคารมีการดวลปืนระหว่างกลุ่มโจรวิลเลียมกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ มีทั้งเจ้าหน้าที่ธนาคารและเจ้าหน้าที่ของรัฐล้มตายหลายคน หลังจากทำการปล้น กลุ่มวิลเลียมได้ทองคำไปเป็นจำนวนมาก ทุกคนพากันหลบหนีและพากันเดินทางลัดเข้าป่า แซมได้รับบาดเจ็บจากการปล้น เขาโดนยิงที่หัวไหล่ ซึ่งวิลเลียมเพิ่งรู้ แต่แซมบอกกับเขาว่าไม่เป็นอะไรมาก เขาทนได้ ระหว่างทางได้พบชายแก่สองคนกำลังขโมยของมีค่าจากศพคนตาย วิลเลียมถามทางที่จะไปบ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้ลำธารเล็กๆ ชายแก่แจ้งกับวิลเลียมว่าไม่รู้จักบ้านหลังนั้น และแถวนี้ก็ไม่มีลำธาร วิลเลียมสั่งให้ทุกคนเดินทางต่อไป ไม่นานนักพวกเขามาพบทุ่งข้าวโพดที่มีอาณาเขตกว้างขวาง และได้พบบ้านหลังหนึ่งใหญ่โตตั้งอยู่บริเวณทุ่งข้าวโพด ระหว่างทางเข้าบ้าน พวกเขาพบหุ่นไล่กาแปลกๆ ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่แซมได้เห็นตัวอะไรไม่ทราบแน่ วิ่งผ่านไป เขาลั่นไกปืนอย่างไม่คิด กระสุนปืนสั้นของเขาได้แหวกอากาศทะลุไปยังร่างกายของสัตว์แปลกๆ ที่ทุกคนไม่เคยพบเห็นมาก่อน ก่อนที่มันจะนอนตายจมกองเลือดอยู่ตรงนั้น ไม่นานนัก ทั้ง 6 คนก็เห็นได้ชัดว่าบ้านหลังเก่าหลังนี้ไม่ว่างเปล่าอย่างที่คิด มีคนเคยอาศัยบ้านหลังนี้มาก่อน หลังจากเข้ามาในบ้าน วิลเลียมให้ไคและโจเซฟไปสำรวจชั้นสองของบ้าน เขาและทอดชายผิวดำ เดินดูบริเวณด้านล่างและโรงนา ส่วนแอนนาเบลช่วยปฐมพยาบาลแซมจากการถูกยิง ไคและโจเซฟสำรวจชั้นบนได้ไปพบรูปเจ้าของบ้านหลังหนึ่ง ในภาพเป็นผัวเมียและลูกสองคน อีกห้องหนึ่งเป็นเตียงนอนอย่างดี ตกค่ำฝนได้เทกระหน่ำลงมา ทำให้เขาทั้งสามคนไคลโจเซฟและแซม เล่นไพ่ฆ่าเวลา ส่วนทอดทอดกายนั่งเก้าอี้ห่างๆอยู่ภายในห้อง ชั้นสองแอนนาเบลและวิลเลียมร่วมรักกันอย่างมีความสุข ผ่านไปไม่นาน ทอสชายผิวดำรู้สึกง่วง จึงไปห้องข้างๆเพื่อหาที่พักผ่อน แต่แล้วเขาก็ได้เห็นรอยเท้าของใครไม่ทราบ เขาเดินตามรอยเท้านั้นไป แต่ก็ไม่พบใคร พายุกำลังมา โจเซฟนึกขึ้นได้ว่าต้องเก็บม้าและให้อาหารม้าที่ผูกไว้ในโรงนา ข้างๆโรงนา โจเซฟนำถังมารองน้ำที่บ่อน้ำเพื่อจะเอาไปให้ม้า ระหว่างตักน้ำ เขาได้ยินเสียงเด็กผู้ชายร้องให้ช่วยจากบ่อน้ำข้างล่าง เขาพยายามฟังเสียงและจับใจความ แต่กลับถูกเด็กชายคนนั้นดึงลงไปในบ่อน้ำ ผ่านไปไม่นาน แซมขึ้นมาแจ้งเหตุกับพี่ชายว่าโจเซฟเอาม้าไปเก็บที่โรงนาแล้วเขาก็หายไป เราทุกคนกำลังตามหาตัวอยู่ หลังจากพากันลงมาตามหาโจเซฟ แซมได้ยินเสียงหมาที่เห่าจากทุ่งข้าวโพดจึงตามเสียงนั้นไป ไคขอตัวไปเข้าห้องน้ำด้านหลังโรงนา ขณะที่เขากำลังปลดทุกข์นั้น มีใครไม่รู้มาดึงประตูส้วมที่เขานั่งอยู่ แต่ไคผลักออกไปกลับไม่มีใคร ตัดมาอีกด้านหนึ่งแอนนาเบลอยู่ในห้องนอน เธอกำลังสวมเสื้อหลังจากเพิ่งเสร็จกิจการร่วมรักกับวิลเลียม เธอได้เห็นอะไรบางอย่าง พร้อมกันนั้นเอง ก็มีเสียงหนึ่งที่เรียกชื่อเธอ ซึ่งเป็นเสียงของเด็กผู้ชาย เธอพยายามค้นหาต้นตอของเสียงว่ามาจากไหน ซึ่งเสียงนั้นมาจากใต้เตียงที่เธอนอน เธอก้มลงไปพร้อมสาดแสงตะเกียงเข้าไปใต้เตียง กลับพบว่าเสียงนั้นเป็นเสียงเด็กผู้ชาย เธอกรีดร้องด้วยความตกใจ วิลเลียม ทอดและแซม ซึ่งอยู่ด้านล่าง ตกใจกับเสียงแอนนาเบล จึงรีบวิ่งขึ้นไปดู แอนนาเบลเล่าให้ฟังว่ามีเด็กผู้ชายอยู่ในห้องนี้ แอนนาเบลตกใจกลัว วิลเลียมสั่งให้แซมค้นหาเด็ก แต่กลับพบว่าไม่มีใครอยู่ในนี้เลย แซมรู้สึกว่าแผลที่โดนยิงติดเชื้อและอักเสบหนัก แอนนาเบลจึงให้แซมนอนพักในห้องนี้ วิลเลียมกับแอนนาเบลลงมาคุยกันข้างล่าง พูดถึงอาการแซมว่าอาการเขาเป็นแบบนี้เขาคงขี่ม้าไม่ได้แน่ๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งบ้านหลังนี้มันมีอะไรแปลกๆ หรือมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ เราควรออกไปจากที่นี่ในตอนนี้เลย วิลเลียมปฏิเสธทันที ตอนนี้เราจะไปจากที่นี่ไม่ได้ เราจะทิ้งโจเซฟเขาอาจจะสลบอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ใครเดินดุ่มๆเข้ามาถามกับวิลเลียมว่าเห็นโจเซฟไหม เขาเห็นโจเซฟวิ่งผ่านมาทางนี้ วิลเลียมปฏิเสธไป ภาพตัดไปที่ห้องนอนที่แซมหลับอยู่ เขาสลึมสลือตื่นขึ้นมา พบเด็กผู้ชายยืนอยู่ที่ปลายเตียง เด็กชายที่น่าสงสัยพูดว่า พ่อแม่ผมเคยนอนด้วยกันบนเตียงนี้ แม่ผมเคยนอนที่เตียงนี้ ก่อนที่เขาจะเป็นวัณโรคตาย แซมตกใจกลัวอยู่บนเตียง แซมมองไปที่ปลายเตียงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขากลับพบเป็นชายวัยกลางคนยืนอยู่ เขาพูดกับแซมว่าเขาจำเป็นต้องพาเด็กๆไป ไม่มีใครพบเขาโดยใครทั้งนั้น ฉันพยายามจะทำให้เมียฉันฟื้น เขาทำให้ลูกฉันกลายเป็นวิญญาณชั่ว ชายวัยกลางคนถามแซมว่าเธอเป็นใคร มานอนในนี้ได้ยังไง เมียฉันอยู่ไหน เธออยู่ไหน ภาพตัดมาชั้นล่างของบ้าน วิลเลียมพูดกับทอดว่าไคลได้เห็นโจเซฟหรือสัตว์อะไรสักอย่าง ไคลมองไปเห็นทองคำที่อยู่บนโต๊ะ แล้วกล่าวกับวิลเลียมว่าเราควรจะแบ่งทองคำกันตรงนี้เราจะได้ถือไว้ของใครของมันคงจะปลอดภัยกว่าวิลเลียมตอบกับไคลว่าเราควรจะแบ่งทองคำกันที่เม็กซิโกไม่ใช่จะมาแบ่งกันตอนนี้ไคลตอบวิลเลียมว่าไม่มีเหตุผลเลยอีกอย่างโจเซฟก็หายไปสองคนนี้ต่างเริ่มทะเลาะกันเสียงดังทอดหยิบปืนออกมาจากซองปืนเพื่อช่วยวิลเลียมไคลเห็นท่าไม่ดีจึงถอยห่างออกไปจากนั้นไคลเดินขึ้นไปชั้นสองเพื่อขึ้นไปนอนพักเขานั่งที่เตียงเขาพบกับตุ๊กตาที่ถูกเย็บตาและปากไว้แต่เขาไม่ได้สนใจอะไรเขาปามันไปอีกทางหนึ่งด้านทอชายผิวดำที่นั่งหลับอยู่ด้านล่างเขาได้ยินเสียงของการทำร้ายของใครบางคน เขาจึงเดินไปสำรวจรอบบ้านด้านนอกฝนตกอย่างหนักจนกระทั่งเขาเดินไปถึงบานกระจกหน้าบ้านเขาเห็นแซมอยู่ข้างนอกมองมาที่เขา เขาจึงรีบออกไปดูก็ไม่เจอใครเดินกลับมาข้างในบ้านได้ยินประตูห้องใต้บันไดเปิดภาพตัดมาที่ไคลที่นอนพักผ่อนอยู่ด้านบนเขาตื่นขึ้นมาและเหลือบไปเห็นเด็กผู้หญิงที่อยู่มุมห้องพอเข้าไปดูใกล้ๆกลับพบเด็กผู้หญิงกรีดร้องแล้วร่างนั้นก็หายไปไคลตกใจกลัวจนทำอะไรไม่ถูกทอดลงมาเดินสำรวจห้องใต้บันไดเขาสำรวจรอบห้องตรงกลางห้องมีหมุดไม้ปักอยู่4แท่งพร้อมกับอุปกรณ์ทรมานร่างกายต่างๆเขาหันไปมองที่หมุดอีกครั้งสิ่งที่เห็นตรงหน้าคือสาวผิวดำคนหนึ่งถูกมัดตึงแขนขาเหยียดไว้กับพื้นห้องสาวผิวดำบอกกับเขาว่าฉันไม่บอกใครเรื่องคนอื่นฉันไม่เห็นอะไรทั้งนั้นได้โปรดช่วยฉันด้วย ทอดพยายามที่จะช่วยสาวผิวดำคนนั้นแต่ก็มีสิ่งผิดปกติของหญิงสาวภาพที่ทอดเห็นเหมือนมีใครเอามีดมากรีดท้องของสาวผิวดำเลือดเต็มไปหมดตัดมาที่ไคเขามองจากหน้าต่างบ้านลงมาด้านล่างเขาเห็นโจเซฟกำลังเดินอยู่ในไร่ข้าวโพดวิลเลียมตื่นมาพบว่าทองคำที่ปล้นมาวางไว้บนโต๊ะอันตรธานหายไปหมดเขารู้ว่าคนที่เอาทองไปนั่นคือใครเขารีบออกไปตามหาใครตามห้องต่างๆและโรงนาของบ้านแต่ไม่พบใครแอนนาเบลถามแซมว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขา ตัวแซมเองเหมือนถูกผีเข้าและพูดจาดูแปลกๆเขาพูดถึงการบวงสรวงพิธีกรรมการทรมานแซมถามแอนนาเบลว่าอยากรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่เธอมาจับตัวที่ฉันนี่ฉันจะบอกเธอเองแต่แอนนาเบลรู้สึกกลัวแซมขึ้นมาจับใจแซมจึงจับมือแอนนาเบล แอนนาเบลเห็นถึงครอบครัวของผีชาวนา ที่มาสิงแซม เมื่อภรรยาของเขาเสียชีวิต เขาพยายามที่จะนำเธอกลับมา โดยการฆ่าลูกชายที่ห้องชั้นบน ลูกสาวที่โรงนาและทาสผิวดำที่ห้องใต้บันได รวมทั้งสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เพื่อหวังว่าเวทมนต์ดำที่ได้มาจากพิธีกรรมพื้นเมืองของทาสจะช่วยเมียของเขาจากโรควัณโรคกลับมามีชีวิตอีกครั้งอย่างไรก็ตามมนต์ดำนี้ยอมให้วิญญาณชั่วร้ายเข้ายึดร่างกายของเขา สิ่งเหล่านี้ยังคงอยู่ในบ้าน และโจมตีทุกคนที่เข้ามาในบ้านหลังนี้ และตัวชาวนาเองก็ถูกตรึงเป็นหุ่นไล่กาตรงไร่ข้าวโพด ส่วนครอบครัวของเขากลายเป็นสัตว์ประหลาดแปลกๆ เหมือนกับที่แซมยิงตายในไร่ข้าวโพด ตอนที่เข้ามาในบ้านหลังนี้ใหม่ๆ แอนนาเบลตื่นมาจากภวังค์และทราบถึงเรื่องราวทั้งหมด หลังจากนั้นไม่นานแซมก็เสียชีวิต วิลเลียมกลับมาจากการตามหาไคล เขาได้พบศพน้องชายของเขาตายที่โต๊ะ แอนนาเบลพยายามพูดโน้มน้าวให้วิลเลียมออกจากบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้มันคือกับดัก ทอดบอกว่าต้องไปจากที่นี่ไกลเท่าไหร่ยิ่งดี วิลเลียม ทอดและแอนนาเบลรีบออกไปเอาม้าที่โรงนา เมื่อเขาไปถึงกลับพบว่าม้าฉีกขาดเป็นชิ้นๆ ทอดเริ่มได้ยินเสียงและเห็นสิ่งต่างๆ และเขาพยายามจะไปจากที่นี่ วิลเลียมปฏิเสธที่จะออกไปโดยไม่มีทองคำ แอนนาเบลตามวิลเลียมกลับไปในบ้าน เมื่อเข้ามาในบ้าน พบว่าร่างของแซมหายไป ส่วนทอดก็วิ่งเตลิดหนีไป แอนนาเบลกับวิลเลียมหนีออกมาจากทุ่งข้าวโพด เขาได้พบไคลถูกตรึงเป็นหุ่นไลกา และถูกสวมหัวด้วยผ้ากระสอบ วิลเลียมช่วยเหลือไคลลงมา เขาเอาผ้ากระสอบออกจากหัว สิ่งที่วิลเลียมเห็นคือตาของไคลและปากของเขาโดนเย็บปิดตา ปิดปากหมด ร่างกายไคลเหมือนถูกทำร้ายมาก่อน ขณะที่พวกเขาพยายามช่วยเหลืออยู่นั้น แอนนาเบลตกใจกลัว จึงเตะคอไคลจนหัวหลุดออกจากตัว สองคนต่างคนต่างหนี แต่เผอิญหลงทางกัน ทางวิลเลียมพยายามร้องหาแอนนาเบล แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ จนกระทั่งมีตัวอะไรวิ่งผ่านหน้า วิลเลียมไม่ลังเล ง้างไกปืนยิงออกไป สิ่งที่วิ่งผ่านหน้าเขาไป นั่นก็คือร่างของแอนนาเบลที่เขาใช้ปืนยิงไปนั่นเอง เช้าวันรุ่งขึ้น วิลเลียมนั่งมองศพของแอนนาเบล และทิ้งเธอไว้เบื้องหลัง เขาเดินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปเจอสุนัขตัวหนึ่ง มันขู่เขาและพยายามจะเข้ามาทำร้าย เขาพยายามวิ่งหนี เมื่อวิลเลียมวิ่งมาถึงบริเวณหน้าทุ่งข้าวโพด เขาถูกเจ้าหน้าที่ของรัฐใช้ปืนยิง ลูกกระสุนทะลุร่างวิลเลียม วิลเลียมกลับกลายเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างผิดปกติ เจ้าหน้าที่สองคนค้นพบเหรียญทองในตัวของสัตว์นั้น เขาคิดกันว่าในบ้านหลังนั้นน่าจะมีทองคำซ่อนอยู่อีก พวกเขาจึงเดินผ่านทุ่งข้าวโพด จนกระทั่งไปเจอซากศพอีกตัวหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นแอนนาเบล สำหรับเรื่อง Dead Bird ก็จบลงไปแล้วนะครับ เรื่องนี้ก็น่าตื่นเต้นไม่น้อยนะครับ ฝากช่องหนังหลังสี่ทุ่มด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ